สวัสดีค่ะ เข้าสู่ลัคนาธนูนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาและฝ้ายอยากทำคลิปเดียวให้มันจบไปเลยเนาะ โอเค ลัคนาธนูนะคะ เมื่อความหวังยังอยู่นะคะ ปาฏิหาริย์ก็ไม่เคยหายไปไหน ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ย ลัคนาธนูเนี่ยอยู่ในจังหวะที่โลกภายนอกอาจดูไม่ได้ง่าย แต่โลกภายในก็กำลังพัฒนานะคะ ดาวพฤหัสนะคะ เจ้าเรือนของคุณเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีถูกกระแสราหูและมฤตยูเนี่ยชี้นำให้คุณเนี่ยต้องฟังเสียงเป้าหมายในชีวิตใหม่ๆของคุณนะคะสำหรับชาวลัคนาธนูในช่วงนี้มันคือช่วงของความอดทน อยากรู้ทิศทาง คุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่ายังไม่เห็นปลายทาง หรือรู้ว่าควรจะเดินต่อแต่แรงใจยังไม่เต็มร้อยนะคะ แต่ดวงดาวกำลัง ผลักให้คุณเนี่ยวางเป้าหมายใหม่นะคะ ที่มันใหญ่ขึ้นและค่อยๆรวบรวมแรงนะคะ เพื่อก้าวสู่จุดนั้นนะคะ คนธนูเนี่ยคือผู้มีสี แต่อย่าลืมว่า สิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่เป้าหมาย แต่คือแรงที่ดึงสอนไปข้างหลังก่อนที่มันจะปล่อยไปด้วยพละกำลังที่เต็มแรงนะอ่ะดังนั้นเรามาดูขยายกันนะคะ เรื่องการงานนะ การงานสำหรับชาวลัคนาธนูนะคะ คุณเนี่ยมีภาระงานที่มันจะเพิ่มขึ้น อาจจะรู้สึกว่าต้องจัดการกับทุกอย่างคนเดียว แต่แท้ที่จริงแล้วอ่ะ มันเป็นโอกาสแสดงศักยภาพของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับงานที่ต้องใช้การวางแผน การคุมทีม หรือการบริหารคนนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือความเครียดจากการที่คุณคาดหวังที่จะตั้งที่คุณตั้งเอาไว้กับตัวเองที่มันสูงเกินไป การปะทะกับผู้ร่วมงานที่ยึดความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นหลัก อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องระวังเนาะ อ่า เทคนิคนะคะ ฝ้ายใช้คุณเนี่ยใช้เทคนิคลิสต์สามอย่างที่ทำได้ดีทุกวันเพื่อเสริมเป็นกำลังใจให้กับคุณเองนะ และคุณเนี่ยพักสั้นๆทุกสองชั่วโมงและทำสมาธิแค่หนึ่งนาที และคุณอ่ะมันสามารถรีบูตหัวใจรีรีพลังกายพลังใจของคุณกลับมาได้เลยทีเดียวนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ทำงานอิสระหรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้เหมาะกับการขยายเครือข่ายสร้าง พันธมิตรนะคะ ทางธุรกิจหรือการเปลี่ยนทิศทางทางการตลาด หากคุณเปิดคอร์สหรือมีแบรนด์นะคะ ทดลองแนวใหม่ที่คุณเคยกลัว ที่คุณกลัวว่ามันจะล้มเหลวอะไร ให้คุณลองใหม่แล้วมันจะดีนะคะ เทคนิคเนาะที่มันจะสามารถเสริมด้านการงานของคุณนะคะ ก็คือให้คุณลองจัดสัมมนาคลาสเรียนหรือไลฟ์ที่เน้นเกี่ยวกับแชร์ประสบการณ์จริงจะได้รับความน่าเชื่อถือที่มันมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนการเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะรายได้ จากงานหลักจะดีขึ้นมันเล็กน้อยเนาะแต่จะต้องแลกกับความเหนื่อยและความรับผิดชอบที่มันมากยิ่งขึ้นนะคะมีเกณฑ์รายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือบ้านเพิ่มขึ้นเช่นการซ่อมจ่ายให้กับคนในครอบครัวนะคะสิ่งที่ต้องระวังนะคะเรื่องการลงทุนตามคำชวนโดยที่ตัวคุณเองยังไม่ได้ศึกษามาดีพอนะคะมันมีความเสี่ยงกับการที่จะสูญเสียเงินนะใช้เงินปลอบใจอารมณ์ของตัวเองนะคะเช่นซื้อของแพงเพื่อลืมความเหนื่อยอันนี้ไม่ควรเนาะสิ่งที่แนะนำนะให้ควรเนี่ยวางระบบบัญชีให้ชัดเจนแยกเงินธุรกิจกับเงินส่วนตัวนะคะเขียนข้อความว่าฉันสร้างรายได้จากพลังที่ยั่งยืน ติดไว้ที่หน้ากระจกนะคะมันจะเป็นการเป็นแรงกระตุ้นให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอเคฉันจะต้องสร้างรายได้ที่มันยั่งยืนเกิดขึ้นนะไม่ใช่รายได้ที่มันฉาบฉวยเนาะอ่ะความรักสำหรับชาวลัคนาธนูนะคะสำหรับคนโสดมีเกณฑ์พบ คนจากการจากที่ทำงานหรือกิจกรรมที่จะต้องวางแผนร่วมกันคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีความคิดที่เป็นระบบ ระเบียบนะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาค่อนข้างชัดเจนจริงจังนะคะก็คืออยากให้ระวังเรื่องอย่าด่วนตัดสินใจรักใครเพื่อหนีความเหงาหรือเพราะความคาดหวังจากคนรอบข้างนะคะถ้าคุณไม่พร้อมคุณก็ปฏิเสธเขาไปซะเนาะส่วนสำหรับคนมีคู่เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ ช่วยกันแบ่งเบาภาระนะคะในชีวิตเช่นเรื่องงานหรือเรื่องครอบครัวมีโอกาสปะทะเพราะว่าเหนื่อยสะสมหากใจเย็นจะเข้าใจกันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะฝ้ายแนะนำให้เขียนสิ่งที่ อยากจะขอบคุณเขานะคะในตัวเขาแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะอืมมันจะช่วยทำให้ความรู้สึกของคุณทั้งคู่ดีขึ้นนะคะ ส่วนสุขภาพเนาะให้ระวังเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมนะคะอาการปวดหลังความดันขึ้นแล้วก็ลงภูมิแพ้แล้วก็เหนื่อยง่ายจากระบบทางเดินหายใจให้เพื่อนๆระวังโดยการให้เพื่อนๆเนี่ยยืดกล้ามเนื้อทุกเช้านะคะในเวลาห้านาทีเนาะดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งก่อนนอนจะลดอาการตอนตื่นตอนดึกได้เพื่อนๆจะได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะสีเสื้อสีเสื้อแนะนำให้เป็นสีสีสีฟ้าขาวเขียวอ่อนเพราะว่าจะเสริมพลังใจให้นิ่งนะคะลดอารมณ์แปรปรวนสีที่เพื่อนๆไม่ควรใส่นะคะเป็นสีแดงสดนะคะส้มแล้วก็ดำเข้มนะคะเพราะว่าพวกนี้จะไปกระตุ้นอารมณ์ความร้อนนะคะส่งผลต่อการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นได้นะคะส่วนวันที่ดีๆของเพื่อนๆนะวันอื่นก็ดีนะแต่วันที่จะพูดเนี่ยมันก็ดีไงมันก็ดีในการที่จะทำอะไรได้ดีกว่าใช่ก็คือวันที่ยี่สิบสองนะเหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆวันที่สามสิบเหมาะกับการเกี่ยวกับเจเจรจาเกี่ยวกับเอกสารสำคัญนะคะ ส่วนวันที่ต้องระวังก็คือวันที่ยี่สิบหกเนาะอ่า ให้เพื่อนๆเนี่ยมันจะ ส่งผลเกี่ยวกับการเสียสมาธิควรทำงานแบบง่ายๆนะคะอ่า ในวันนั้นเนี่ยควรที่จะนั่งสมาธินะคะอ่าทำใจให้นิ่งๆหรือ ทำงานที่แบบว่ามันไม่ได้เหนื่อยเกินไปแทนเนาะส่วนสำหรับเทพที่จะบูชาประจำในช่วงนี้นะคะก็คือพระนารายณ์นะคะท่านจะเสริมความกล้าการตัดสินใจ ตัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกพระพุทธเจ้านะคะ ในอริยบทนั่งประทานพรเนาะก็คือจะเสริมความเมตตาและพลังการให้อภัยให้กับเพื่อนๆและทีนี้เรามาดูกันนะว่ามีคาถาบทไหนที่จะช่วยเพื่อนๆในช่วงนี้ได้นะเรามาดูกันอันนี้ใช้ไพ่พระพุทธานุภาพนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันอ่ะเนี่ยพระพุทธเจ้าเหมือนกันแต่อันนี้เป็นพระพุทธเจ้า ปางเปิดโลกนะคะเพื่อนๆอ่า หาเพื่อนๆสามารถหาในเน็ตดูก็ได้นะถ้ามันไม่ชัดอะเพราะมันไม่โฟกัสเนาะอ่ะหรือว่าแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆสวดคาถาชินบัญชรอิติปิโสร้อยจบนะคะก็จะช่วยได้อันนี้ต่อไปเป็น บทสรุปคำแนะนำจากฝ้ายละกันเนาะอ่าคือทุกครั้งเนี่ยที่คุณแบกรับภาระอะไรที่มันหนักๆเนี่ยคุณได้พลังใหม่เสมอนะแค่คุณเนี่ยยังไม่เห็นลองหันกลับไปดูตัวเองในอดีตแล้วคุณจะรู้ว่าความเหนื่อยที่คุณทำมาเนี่ยมันทำให้คุณเติบโตมาไกลได้แค่ไหนแล้วอืม ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องท้อแท้หรืออะไรหรอกถึงแม้ว่าช่วงเนี้ยคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ขยับไปไหนแต่อย่าลืมว่าการหยุดเพื่อตั้งหลักเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญของการวิ่งเหมือนลูกศรน่ะที่ต้องถูกดึงถอยหลังก่อนที่มันจะพุ่งไปไกลนะคะเป้าหมายเนี่ยจะไม่มีวันสำเร็จถ้าคุณยังไม่มีศรัทธาในตัวคุณเองเนาะอ่าให้คุณลองใช้หลักธรรมก็ได้นะในอริยะ ใน หลักธรรมอิทธิบาทสี่อะค่ะฉันทะวิริยะจิตตะ วิมังสาเนี่ยอ่ามันเป็นพลังขับเคลื่อนภายในแล้วคุณเนี่ยจะพบว่าแค่ยังไม่ถึงไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้แพ้ อืมแค่นี้เองยังไงฝ้ายก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวธนูทุกคนนะคะไม่ต้องกลัว ว่า สิ่งที่คุณมามันไม่มีความหมายมันไม่มีอะไรคือมันมีความหมายแค่คุณยังมองมันไม่เห็นถ้าคุณอยากมองเห็นลองทำคำแนะนำของฝ้ายลองย้อนกลับไปดูอดีตว่าทุกครั้งที่คุณทำมามันก็ทำให้คุณมาอยู่ได้ถึงจุดนี้ได้นะเป็นกำลังใจให้ค่ะก็ถ้าชาวลัคนาธนูชอบคลิปนี้ฝ้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดหัวใจคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ